คุณลองมาดูนะว่าทำไมร้านขายเสื้อผ้าถึงมีเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ เพราะความต้องการเสื้อผ้ามันซ่อนอยู่ในตัวทุกคน คุณนี่จะพาคุณมาดูมาสโลนะคะ ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เราเนี่ย คือชั้นที่หนึ่งเลยเป็นความต้องการปัจจัยสี่ พูดง่ายๆ อาหารน้ำความอบอุ่นการพักผ่อน แต่เสื้อผ้าก็ยังต้องใส่ จะใส่ถูกใส่แพงจะได้มาจากไหนแต่ก็ต้องใส่ถูกปะคะลำดับขั้นที่สองของความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ก็คือความต้องการความมั่งคั่งปลอดภัย กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เริ่มเป็นวัยทำงานเริ่มมีเงินเก็บแล้ว แต่เขาก็ยังต้องใส่เสื้อผ้า และเขามักจะอัปเกรดเสื้อผ้าตัวเองให้ดูดีขึ้น ลำดับขั้นที่สามเป็นความรู้และความเป็นเจ้าของ พูดง่ายๆ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เริ่มมีเงินแล้ว แล้วอยากได้ในเรื่องของความรัก ก็จะเป็นการซื้อเสื้อผ้าเยอะมากขึ้น พูดง่ายๆ ไม่ได้ว่าซื้อชุดเดียวแล้วจะ cover หลายๆเทศกาล ไปทำงานได้ ไปดินเนอร์ได้ ออกไปเดินเล่นห้างได้ ไม่ใช่ เขาจะเริ่มซื้ออะไรที่มันหลายๆรูปแบบ เขาเริ่มมีอำนาจการซื้อในมือ จึงสามารถซื้อเสื้อผ้าได้หลายแบบหลายสไตล์เพื่อเอาไปใช้ในแต่ละเทศกาลได้ โอเคไหม ส่วนความต้องการขั้นพื้นฐานตัวสีเขียวนะคะ ก็เป็นการ เริ่มอยากได้ความเคารพนับหน้าถือตาอยากได้การยกย่องแล้ว มันก็จะเริ่มเป็นเสื้อผ้าที่อาจจะมีลักษณะแบรนด์เนมหน่อยไหม ให้คนที่มองแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้มีตังค์แน่เลยว่ะ คนนี้ดูภูมิฐานจังเลยว่ะ คนนี้ทำธุรกิจแน่เลย เขาอยากได้รับการยกย่องหรือความน่าเชื่อถือมากขึ้น นี่ก็เป็นการขายเสื้อผ้าระดับ high-end เกรดพรีเมียมเข้าไปอีก และขั้นที่สูงสุดนะคะ เป็นขั้นความสมบูรณ์ของชีวิตคือมีทุกอย่างแล้ว และขั้นที่สูงสุด ฉันมีเสื้อผ้าในตู้เยอะมากๆเลย แต่ความต้องการของกลุ่มนี้เริ่มไม่ใช่อยากได้ตัวสินค้าหรือตัวเสื้อผ้า แต่เป็นความต้องการที่อยากได้ องค์ประกอบของเสื้อผ้า เช่น ฉันใส่แล้วสวย ฉันใส่แล้วดูหุ่นดี ฉันใส่แล้วหลายคนมอง ฉันใส่แล้วดูเป็นจุดเด่น ฉันใส่แล้วดูมีออร่า เขาได้ประโยชน์อะไรนอกเหนือจากเสื้อผ้าที่เขาได้รับ นี่ก็เป็น ห้า ขั้นพื้นฐานความต้องการของมนุษย์ คุณสามารถขายได้ตั้งแต่ขั้นแรก ขั้นสอง ขั้นสาม ขั้นสี่ แล้วก็ขั้นห้า ก็คือขายได้หมดทุกกลุ่มของความต้องการไม่ว่าจะมีเม็ดเงินเท่าไหร่ และถ้าคุณอยากรู้นะคะ ว่าตัวคุณเนี่ยเหมาะกับการขายเสื้อผ้ากับกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหน หรือควรขายเสื้อผ้าลักษณะแบบใด อย่าเพิ่งลงทุนซื้ออุปกรณ์ อย่าเพิ่งลงทุนซื้อสินค้ามาขาย ในขณะที่คุณก็ยังไม่รู้ว่าคุณจะขายมันยังไง ขายให้ใคร คุณนี่แนะนำค่ะว่าให้เราต้องมาคุยกันก่อนนะคะ ตอนนี้ยังเปิด private coaching ให้นะคะ เป็นการวิดีโอคอลคุยกันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถเล่าเรื่องที่คุณติดได้ แล้วคุณนี่จะช่วยคุณแก้ปัญหาให้ได้ตรงจุดว่าคุณควรขายเสื้อผ้าแบบไหน ควรขายกลุ่มลูกค้าใดแล้ววิธีการขายขายยังไง ก่อนที่คุณจะไปลงทุนซื้ออุปกรณ์ แค่นี้ก็ช่วยคุณประหยัดเวลาได้เป็นปีๆ ช่วยคุณ save เงินได้เป็นแสนๆ คุณสามารถทักได้ที่ ไลน์ แอดค่ะ แอท ครูแอนนี่ นะคะ เค อาร์ ยู เอ เอ็น เอ็น ไอ อี อี เราต้องได้เจอกันสักครั้งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ